ก็สวัสดีครับผมช่างน้อย DiY นะครับ วันนี้ผมจะมาซ่อมนะครับ ผมจะมาซ่อมไฟไล่ยุงนะครับ หลอดไฟไล่ยุงนะครับ นี่นะครับ มีอาการหลอดไม่ติดนะครับ มีไม่ติดนะครับ นี่นะครับ สาเหตุแบบเบื้องต้นนะครับ หลอดขาดนะครับ เพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆใช้แบบหลอด แอล อี ดี แบบแบบนี้นะครับ เป็น เป็นสีขาวนะครับ เป็นหลอดใต้สีขาวธรรมดานะครับ ดูวิธีนี้เลยนะครับ เพื่อนๆสามารถนำมาใช้ใหม่ได้นะครับ ขอแค่เพื่อนๆหาตัวต้านทานมาใส่เนี่ยนะครับ เพื่อลดแรงดันไฟนะครับ ถ้ามันมา สิบสอง โวลต์ แล้วให้มันเหลือประมาณ สิบ โวลต์ สิบเอ็ด โวลต์นะครับ เพื่อยืดอาการยืดการใช้งานนะครับ ของหลอด แอล อี ดี นะครับ ให้ใช้ได้นานขึ้นนะครับ นี่นะครับ ผมรับรองเลยนะครับ ใช้ได้นานขึ้นแน่นอน นี่นะครับ เป็นหลอด ยี่สิบห้า วัตต์นะครับ เป็นหลอดไฟไล่ยุงนะครับ เดี๋ยวผมจะมา มันไม่ออกนะครับ เดี๋ยวมาดูเลยนะครับ เดี๋ยวไม่พูดมากนะครับ บัตรจีทำไมไฟมันไม่มานะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับ ถ้าไฟมันมาแบบนี้นะครับ มันจะมาแต่สายลายนะครับ มาแต่สายลายนะครับ ดูนะครับ ถ้ามันมาแต่สายลายเราจะรู้เลยนะครับ เราเอาไขควงวัดไฟวัดดูนะครับ ถ้ามันมาแค่สายลายสายเส้นเดียวนะครับ มันจะมีไฟทั้งสองปลั๊กเลยนะครับ ทั้งสองตาเลยนะครับนะ วัดดูนะครับ เห็นเปล่า เดี๋ยวผมจะปิดแฟลชก่อนนะครับ ดูนะครับ มีไฟนะครับ อีก อีกช่องหนึ่ง มีไฟนะครับ นี่นะครับ มาแต่สายลายนะครับ เดี๋ยวผมจะขยับปลั๊กนะครับ ถ้าขยับปลั๊กแล้วมันต้องมาแต่สายลายสายเดียวนะครับ สายนิวตรอนไม่มานะครับ ดูนะครับ โอ้ ผมขอโทษทีนะครับ นี่นะครับ มาแล้วนะครับ ดูนะครับ ไฟจะมาแค่เส้นเดียวนะครับ นี่นะครับ อันนี้ไม่มานะครับ นี่ครับคือเรียบร้อยนะครับ นั่น ปลั๊กผมหลุมนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ปลั๊ก ปลั๊กใหม่นะครับ นี่นะครับโอเคแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับมาแค่เส้นเดียวนะครับถึงจะถูกต้องนะครับถ้ามาประมาณเมื่อกี้ไม่ถูกต้องนะครับนะ ใช้งานไม่ได้นะครับไฟ มาแค่สายลายนะครับไม่มีสายนิวตรอนมานำนะ ก็มาชมกันอีกเลยนะครับ นี่นะครับ ผมจะนี่นะครับหลอดที่มันขาดนะครับเดี๋ยวผมจะบัดจีใส่นะครับ บัดจีใส่นะครับแล้วก็จะเอาตัวต้านทานมาใส่นี่นะครับ เอาออกเส้นหนึ่งก็ได้นะครับเอาเส้นบวกออกได้ก็ได้นะครับผ่านตัวต้านทานนะครับ ผ่านตัวต้านทานตัวหนึ่งก็ได้นะครับ ขอให้โอห์มสูงๆนะครับโอห์ม นะครับนะ เดี๋ยวผมจะใช้มัลติมิเตอร์วัดนะครับ วัดตัวต้านทานนะครับเดี๋ยวผมจะแกะออกจาก บอร์ดขยายเก่านะครับนะ ก็ไม่พูดมากนะครับรอหัวแรงร้อนนะครับ รอหัวแรงร้อน แล้วก็ มาบัดจีนะครับเดี๋ยวผมจะเสียบไฟให้ดูนะครับว่ามันออกว่ามันไม่ออกจริงไหมนะครับเดี๋ยวจะว่าผมชี้ตัวอีกนะครับนะ เดี๋ยวผมจะลองเสียบไฟให้เบิ่งนะครับ นี่ครับวิธีเสียบไฟก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับมันอาจจะทำให้ท่านเป็นหมันได้นะครับนะ เห็นไหมอ่ะ เดี๋ยวผมจะปิดแฟลชก่อนนะ ผมไม่ได้เปิดแฟลชนี่นะ โทษทีครับผม นี่นะครับมันจะออกประมาณนี้นะครับแล้วมันก็จะหูมันก็จะมืดไปนะครับนี่นะครับ ผมถอดแล้วนะครับนี่นะมันยังมีไฟออกนะ นี่นะครับมันยังมีไฟไฟมันค้างอยู่ C filter นะครับ C มันค้างอยู่ C นะครับมันไม่ครบวงจรก็เลยไม่ออกนะครับ ผมไม่เสียบโดนนะครับกลัวหลอดขาดนะครับเดี๋ยวผมจะ บัดจี้ใส่แล้วผมจะลองเอาตัวต้านทานมาใส่แล้วค่อยจะเสียบไปเบิ่งนะครับนะ ว่ามันจะออกไหมนะครับ ก็มาบัดจี้เลยนะครับผมจะไม่ตัดต่อนะครับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอา ดูนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับกล้องผมโคตรมัวเลยนะครับ นี่นะครับผมจะเอาตัวนี้นะครับ ส้มส้มน้ำตาลทองนะครับกี่โอห์มผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ นี่ครับส้มส้มน้ำตาลทองนะครับผมจะเอาออกมาตัวหนึ่งนะครับ นี่ครับ ว่า มันจะไม่ชัดสักเท่าไหร่นะครับต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับนะ ผมถ่ายตอนกลางคืนนะครับ แล้วก็บัดจี้ออกเลยนะครับ ใช้แนวดูดตะกั่วนะครับถ้าใครไม่มีก็ ใช้มือดึงออกเลยนะครับแต่ผมมีนะครับ นี่นะครับ โทษทีนะครับผม บัดจีผิดสายนะครับ บัดจีผิดทางผิด ผิดขั้วนะครับ เดี๋ยวเอาใหม่ เอาใหม่ นี่เส้นนี้นะครับ เส้นนี้นะ ตัวนี้นะครับ ออกมาแล้วนะครับ นี่นะครับ ออกมาแล้วนะ เดี๋ยวผมจะบัดจี้หลอดเลยนะครับ บัดจี้หลอดนะ บัดจี้หลอดเลยนะครับ กล้องมันก็จะสะท้อนแสงจักหน่อยนะครับ ไม่ชัดเลยนะ หา ทองแดงมาใส่นะครับ ทองแดงมาใส่ว่า นี่ครับ โอเคนะครับ เรียบร้อย นี่ครับ ใส่ตัวต้านทาน ใส่ที่ขั้วบวกเลยนะครับนะ นี่ครับ ใส่แค่หนึ่งตัวนะครับ ใส่ตัวเดียวนะครับนะ นี่นะครับ โอเคแล้วนะครับ ลองมาเสียบเบิ่งนะครับ ว่ามันออกไหมนะครับ มันจะควรขึ้นหรือมันจะอย่างไรนะครับ เป็นยังไงครับ สุดยอดเปล่า โอ้ ตัวต้านทานไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนนะครับ ให้มันอันนั้นกว่าเก่านะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนนะครับ มันทนไม่ได้นะครับ มัน เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเอาอันใหม่มาใส่ ติดนะครับ มันติดอยู่นะครับ แต่มันควรออกนะครับ นี่ไม่ใช่ความผิดพลาดนะครับ มันคือประสบการณ์นะครับ เราทำไม่ได้เราก็หาอันใหม่มาใส่นะครับ วัดดูนะครับ ตัวไหนที่ตัวต้านทานขึ้นยากๆนะครับนะ ได้เลย นี่ครับ ลองตัวนี้นะ ลองตัวนี้เบิ่ง ผมก็ยังไม่ได้เรียนรู้เรื่องอะไรมากมายนะครับ ผมก็ไม่รู้เรื่องตัวต้านทานสักเท่าไหร่นะครับ ว่ามันค่าเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมก็เอามาใส่มั่วๆเหมือนกันนะครับ เผื่อมันจะได้นะครับ มาวัดดูนะครับว่ามันเป็นอย่างไรว่ามันขึ้นหรือไม่ขึ้นนะครับ ขึ้นหน่อยหนึ่งนะครับ น่าจะโอเคเลยนะครับนะ ลองเอามาใส่เบิ่งนะครับ แล้วก็เสียบไฟเบิ่งนะครับ ว่ามันออกไหมปรากฏว่าควรขึ้นเหมือนเก่านะครับ ทำยังไงล่ะทีเนี้ย มันต้องเอาอะไรวะ ผมต้องเรียนรู้เรื่องตัวต้านทานใหม่นะครับนะ เพราะว่าถ้าเราไม่ใส่หลอดมันก็จะขาดอีกนะครับ นะผมว่านะ หรือจะให้แค่หลอดมันติดก็โอเคละเปล่า หรือยังไง หรือจะเอาแค่หลอดมันติดก็โอเคแล้วนะ ผมว่านะ นี่นะ ก็โอเคนะครับ หลอดติดแล้วนะครับ หลอดติดนะครับ ปรากฏว่าหลอดติดนะครับ ตัวนี้นะครับ ดูตัวนี้ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่มันติดเปล่า มันดูตัวใหญ่ก่อน ดูตัวใหญ่ก่อนนะครับ ตัวใหญ่มันติดเปล่า ตัวใหญ่ก็ไม่ติดนะครับ ตัวใหญ่ไม่ติด ไม่ติดไม่เป็นไรนะครับ ผมเห็นแล้ว นี่นะครับ อะไรวะ นี่นะครับ มันขาดตรงนี้นะ เดี๋ยวขอให้มันติดก็ แล้วค่อยหาตัวต้านทานมาใส่นะครับ ขอให้มันติดก่อนนะครับนะ ขอให้มันติดนะครับ ไม่อะไรมากมาย แล้วตัวต้านทานค่อยไว้ที่หลังนะครับ ขอให้มันติด นี่นะครับ ดูนะครับว่ามันจะติดไหม ติดนะครับ นี่นะครับ ติดนะ ปรากฏว่ามันติดนะครับ ถ้าของเพื่อนๆขาด ลองทำแบบนี้ดูนะครับ รับรองใช้งานได้นะครับ ใช้งานได้แต่ประสิทธิภาพมันก็จะไม่เต็มร้อยนะครับ เพราะว่าถ้ามันขาดหลอดใดหลอดหนึ่งแล้ว ไฟมันก็จะมาแรงกว่าเก่านะครับ พูดแบบนี้นะครับนะ ไฟมันก็จะมาแรงกว่าเก่า ทำให้หลอดขาดไปเรื่อยๆนะครับ จนหมดนะครับ จนหมดหลอดนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าอยากให้มันใช้งานได้โดนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปหาตัวต้านทานมาใส่นะครับ ตัวต้านทานตัวโอห์มสูงๆนะครับ ลองผมไปคิดค้นจาก Google จากอะไรก่อนนะครับ ว่าใส่ตัวต้านทานอะไรที่มันทนได้สูงๆนะครับ เอามาใส่นะครับ เพื่อลดแรงดันลงนะครับ เพื่อให้มันหุ่งข่อยกว่าเก่านะครับ ทำให้หลอดไม่ขาดนะครับนะ เพื่อลดกระแสไฟลงนะครับ ถ้ามันหุ่งแกล้งประมาณนี้มันก็จะขาดอีกไม่นานนะครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็เหมือนเก่านะครับนะ รอติดตาม รอติดตามผมได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะหาตัว resistor ตัวต้านทานมาใส่ใหม่นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ขอขอบคุณครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับผม ขอขอบคุณครับ